สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้ยครับภูเบศร อุปพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชนกยมทมค่ะ ชื่อเล่นว่าปามี่ค่ะ
ครับผมเราเป็นตัวแทนของเยาวชนจากอัครสังฆมณฑลแท่หนองแสงนะครับ มาร่วมงานเยาวชนโลกที่ลิสบอนนะครับประเทศโปรตุเกสครับผม
ครับผม ครับ สวัสดีพี่ตุ้ยกับน้องปามี่นะครับผมก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาสัมภาษณ์ให้กับ ไลฟ์สดจากสื่อมวลชนจันทบุรีนะครับผม อยากจะถามว่าพี่รู้สึกยังไงครับตั้งแต่มาวันแรกจนถึงวันนี้ครับพี่ทั้งสองคนเลยครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ เราเดินทางตั้งแต่วันที่ 23 จนถึงวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่ 3 สิงหาใช่ไหมคะค่ะ
ครับผม
ตอนเดินทางมาตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆ จนมาถึงที่แรกที่เราไปก็คือฟาติมานะคะ ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ไปที่ของแม่พระฟาติมาเสด็จค่ะ ต่อมานะคะวันต่อมาครั้งต่อมานะคะ เราก็ได้ไปอยู่กับ host ที่
ครับ
เมืองโปโตเดมอส
โปรตุมอส
ใช่ค่ะ ตอนอยู่กับ host ก็รู้สึกว่าแบบคำที่เราพูดอังกฤษไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็พยายามสื่อสาร
ครับผม
ตอนอยู่กับ host รู้สึกอบอุ่นมาก เป็น
อบอุ่นมากเลย
เมืองที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะเขาพยายามใส่ใจดูแลเรา
อบอุ่น ครับ
ถึงเราอาจจะพูดได้ไม่มาก
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าพูดเลยคุยเลยก็ทำให้รู้ว่าพวกเขาเป็นคนอบอุ่นมาก
อ่า
แล้วก็ดูแลดีมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ จนตอนนี้เราอยู่ที่ลิสบอนแล้ว ได้เข้ามาร่วมงานเยาวชนโลก
ลิสบอนแล้ว
ตั้งแต่วันเปิดงานวันแรกตั้งแต่วันที่
ครับผม อืม
1 สิงหา
สิงหาครับผม
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าความที่เราอยู่ใน ที่ที่มี เยาวชนมากมายที่มารวมตัวกันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ครับ
โอ้น้ำตาไหลอ่ะจริงๆคือแบบน้ำตาไหลเลยค่ะแบบซึ้งซึ้งมากก็เป็นแบบพระพรของพระที่ประทานพรให้เราได้มาเจอกับผู้คนมากมายที่เป็นเยาวชน
น้ำตาไหลเลย ซึ้งมากเลยใช่ไหม ครับ
ผู้คนมากมายที่เหมือนเรา
ครับ
แล้วก็มีความศรัทธาเหมือนเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เชิญพี่ตุ้ยครับ
ครับสำหรับตุ้ยนะครับก็ภูมิดีใจมากนะที่ได้เดินทางมานะครับ ถึงเราจะเดินทางมาตั้งเกือบ
ครับ
20 ชั่วโมงเนาะมาถึงปุ๊บวันแรกเราลงเครื่องที่ลิสบอนเรารู้สึกว่าหนึ่งแหละบรรยากาศมันแปลกตา
ใช่ใช่ อ่า
อากาศที่ดีที่ดีเนาะแล้วก็นั่งรถไปฟาติมาครับ
ครับ ครับ
รอบแรกเราไปถึงวันเราตื่นเต้นมากตื่นเต้นจนที่ว่า
อืม
รีบอาบน้ำจนเดินออกมาเดินอะ
อ่าเดินตอนเช้าเลย
เดินออกมา โยมชม ใช่ไม่เดินวันนั้นเลย
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยเดินมาถ่ายรูปเราก็เอ๊ะงงว่าเราคิดว่าตอนนั้น มันบ่ายเราเนาะเราไม่รู้ว่าตอนไทยกี่โมงครับบรรยากาศเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
บรรยากาศมันเริ่มมีความสุขขึ้นเรื่อยๆเนาะตั้งแต่เริ่มเรามันเริ่มอยู่ที่ฟาติมา
ครับ อืม
ได้แห่แม่พระได้ร่วมมิซาต่างๆนะแล้วเราก็ได้ไปสัมผัสชีวิตที่สัมผัสชีวิตทำให้เราอบอุ่นมากขึ้นเนาะ
ครับ
host ที่เราอยู่อายุไม่ต่างกับพี่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
เขาก็ดูแลอย่างดีดูแลเป็นเพื่อน
ครับ
อย่าเราห้ามชมอะไรเลย
อ่า
เราบอกว่าเอ้ยไอเนี้ยน่ารักจังเลยคุณอยากได้เหรอ
อ่าอ่า ครับ
อันเนี้ยสตรอเบอรี่หน้าบ้านคุณสวยจังเลยอ้าวคุณอยากกินเหรอ
ครับ อ๋อ
องุ่นบ้านองุ่นข้างบ้านสวยอ่ะอยากได้เหรอบอกไม่เป็นไรครับเราแค่เซอร์ไพรส์กับ
ครับ
ผลไม้ต่างๆเราอยากต่างที่มันเสียใจแต่เขา
อ่าใช่ครับ
ดูแลอย่างดี
ใช่ครับ
และเมื่อเราเข้ามาถึงลิสบอนเนาะ เราก็อ๋อ บรรยากาศมันก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะหลัง
ครับ
จากที่ว่าเราไม่ได้ค่อยที่เราไปสมัครชีวิตหรือว่าอยู่ฟาติมาเรายังไม่เจอเยาวชนเพื่อนๆเยาวชนจาก
ครับพี่ ครับ
ต่างนานาชาติแล้วเข้าลิสบอนวันแรกที่มิตาเปิด
ครับ ครับ
ใกล้ๆเปิดแล้วก็เดินเล่นแล้วตอนที่เราเดินเข้ามา
ครับพี่
น้ำขนมันเริ่มลุก
อ่า
น้ำตามันเริ่มจะไหลเพราะว่า
โอ้ย
เราเห็นธงจากนานาชาติ
ครับพี่
เราเห็นเยาวชนจากทั่วโลกที่มีรอยยิ้ม
ใช่ครับ
โบกไม้โบกมือทักทายกันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหัวใจอันหนึ่งเดียวกันที่จะมางานเยาวชนโลกครับผม
อ๋อ ครับผม ครับผม อยากทราบว่า ประทับใจอะไรขอคนละอย่างหนึ่งนะครับที่ประทับใจเลย
ประทับใจ พลังของเยาวชนและประทับใจรอยยิ้มของเยาวชนแต่ละ
ครับ ครับ
ประเทศที่ ไม่รู้จักกันภาษาไม่เหมือนกันแต่สามารถทักทายกันและให้ความรักจากกันโดยรอยยิ้มและคำพูดทักทายของแต่ละภาษาครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมน้องปามี่ครับ
ส่วนตัวหนูเองก็ประทับใจเยาวชนค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาเยาวชนโลกครั้งแรก แล้วก็รู้สึกแบบ
ครั้งแรกเลย
ว้าวมากๆ ที่ประทับใจก็คือทุกคน
ครับ
ทักทายกันพูดคุยกันอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ว่ารอยยิ้มนำพาทุกอย่างมาหากันเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อยากทราบว่าอาหารที่นี่ส่วนใหญ่มันเป็นประเภทไหนครับอาหารที่เรากินทุกๆวันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ส่วนมากเป็นแป้
เป็นแป้ง
งเป็นเนื้อสัตว์เป็นชีสนะคะอาจจะสำหรับคนไทยอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเลี่ยน
เนื้อสัตว์เป็นชีส เลี่ยนนะครับผม
แต่สำหรับตัวหนูก็ไม่ชอบนั่นแหละค่ะ
<laughs> โอเคครับ
แต่ก็พอกินได้อยู่ไม่ยากเลย ถ้ากินได้จริงๆก็อร่อยด้วยถ้าอยู่ไปนานๆนะคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเริ่มชินแล้วกินได้แล้วค่ะ
ครับผม
แต่ข้อดีครับเรื่องถึงเราทานอาหารไทยอาหารของประเทศเขาไม่ได้เนาะแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆซิสเตอร์หรือว่าจากต่างมิตรที่มาจากประเทศไทยเนาะพกอาหารมานะครับ
ครับ พกอาหารมาเลย
ใช่ครับอย่าง
ว้าว
น้อยนะมีน้ำพริกกับทุกคน
น้ำวิกเลย
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายๆรสนะครับเราได้มาแชร์กันนะครับ
อ่า
เลยอยู่ด้วยกันได้ เราไม่เคยกินขนมที่ว่าหนึ่งชิ้นหลายคนเนาะอันนี้เราสามารถแบ่
ครับ แบ่งปันกัน
งกันสามารถกินขนมน้อยๆกันแต่รู้สึกว่ามีความสุขมากกับขนมชิ้นเดียวที่แบ่งกันครับผม
มีความสุขมาก ครับผม ครับทีนี้นะครับอยากฝากอะไรให้กับ ผู้ชมที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับพี่
ขอฝากว่า บรรยากาศเยาวชนโลกครับมันเป็นบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเยาวชนเนาะ
ครับ
อยากฝากว่าถ้าครั้งต่อไปถ้าน้องๆนะครับชมอยู่หรือทุกคนชมอยู่นะมีโอกาสนะครับ ขอให้สมัครมาครับอยากให้มาเรียนรู้ประสบการณ์ว่าจากเยาวชนในประเทศไทยสู่เยาวชนโลกเป็นยังไงครับผม
สมัครมาเลย ครับ ครับผม
สำหรับหนูก็ขอฝากถึงเยาวชนทุกคนนะคะ ที่อาจจะเห็นบรรยากาศในนี้ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสเหมือนหนูนี่แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก ค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากด้วย ก็อยากเชิญชวนน้องๆเยาวชนทุกคนได้มาพบ แล้วก็มาเห็นบรรยากาศเยาวชนโลกเหมือนหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ทีนี้ก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับก็ ร่วมภาวนาให้กับบรรดาเยาวชนไทยเนาะที่มาร่วมงานเยาวชนโลกนะครับและพวกเราก็สัญญาว่าจะภาวนาให้กับพวกเขานะครับก็ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตุ้ยและก็น้องปรามี่ครับที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ให้กับ ในเพจของเรานะครับไลฟ์สดนะครับสื่อสังคมจันทบุรีนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่ๆทั้งสองคนนะครับแล้วก็คนดูทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย